Good morning, Mr. Eros. Last night was unforgettable.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Rise of Eros ของเรานะครับ เนื่องด้วยวันที่ 18 ที่ผ่านมานี้นะครับ เป็นวันเกิดของน้อง Eileen ชื่อเต็มๆคือ Eileen Califice นะครับ เราก็เลยตั้งใจที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการแนะนำตัวละครตัวนี้นะครับ ประวัติของน้อง Eileen นะครับ เธอเกิดในแคว้นของเวสปรินนะครับ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองในซีเรีย หลังจากที่ได้มาเดินทางแล้วก็แสวงหาโชคลาภมานานหลายปี ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้กลายเป็นนักร้องหญิงในระดับตำนานที่มีชื่อเสียง และเธอก็เป็นที่รู้จักของกว้างขวางทั่วแคว้น ด้วยพรสวรรค์ทางดนตรีนะครับ แล้วก็มีเสียงที่ไพเราะ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะว่า Eileen Califice ก็คือร่างทรงของอิซาเบลล่านั่นเอง อิซาเบลล่าหรือก็คือเทพแห่งดนตรีที่กลับชาติมาเกิดนั้น ก็เป็นหนึ่งในนางสนมของ Eros ของเรานะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ Eileen นะจะมีเสียงที่ไพเราะและมีชื่อเสียงมากมาย แต่เบื้องหลังนั้น เธอได้ถูกบีบถูกรังแกจากผู้จัดการ จากค่าแรงอันน้อยนิด และใช้งานเธอเยี่ยงหุ่นยนต์ ดังนั้นเธอจึงมีความเศร้าอยู่ในใจ และอยากมีใครสักคนหนึ่งที่มาเข้าใจเธอ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้เจอกับ Eros เธอก็ตกหลุมรัก Eros ตั้งแต่แรกเห็น แต่เธอก็นึกแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมเธอถึงรู้สึกดีกับ Eros ขนาดนี้ ต่อไปก็จะมาอธิบายความสามารถเบื้องต้นนะครับของร่างต้นก็คือ Butterfly Dream นะครับ Butterfly Dream เนี่ยจุดเด่นก็คือ Ultimate นะ Ultimate ของ Eileen นะครับจะขึ้นอยู่กับค่าพลังของตัวละคร โดยจะเป็นรูปแบบของ AOE ก็คือศัตรูทุกตัวเนี่ยจะถูก damage 50% จากพลังเต็มของ Eileen อันนี้จะเป็นจุดเด่นนะครับ หลังจากที่มี PVP เข้ามาเนี่ย Eileen ร่างนี้ถือว่าเก่ง เพราะค่าพลังของ PVP โหมดนะครับ จะเยอะกว่าโหมดทั่วไปนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปร่างที่2ที่ผมอยากจะรีวิวให้นะครับ ก็คือ Eileen น้ำแข็ง นี่ไอ้นี่ที่ผมติดค้างไว้นะครับ Eileen น้ำแข็งเนี่ย มีความสามารถพิเศษเยอะมากๆ แล้วก็เก่งมากในเวลา PVP นะครับ จริงๆอยากจะบอกว่าตัวนี้นะครับ ผมถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ที่ช่วงกิจกรรมเนี่ยผมกดอยู่ที่ 150 ครั้ง ได้ Eileen น้ำแข็งนะครับ อยู่ราวๆ 4 ครั้ง แล้วก็ใช้เพชรแลกมา 1 ครั้ง ซื้อส่วนประกอบมาอีก 1 ครั้ง ก็เท่ากับว่าตอนนั้นผมได้ 5-6 ดาว กับตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ลองไปเล่น PVP เนาะ เฮ้ย ผมสามารถขึ้นลำดับต้นๆได้เลยจาก Eileen ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น skin หนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆ เพราะว่ามันสวยมากนะครับ นี่ครับ เราไปดู skill กัน skill ที่ผมอยากจะโฟกัสเลยก็คือ skill 2 skill 2เนี่ย ถ้าอ่านจากความสามารถนะครับ พลังโจมตีจะขึ้นอยู่กับค่า Attack 500 บวก 330% แต่ข้อสำคัญจะอยู่ที่เพิ่ม damage 2% ต่อความเสียหายที่เธอได้รับ 1% สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 250% อันนี้แรงมากครับ อันนี้แรงมาก เป็น skill 2 ที่ผมทำ damage ได้สูงสุดถึง 400,000 เลยนะ แล้วก็มี passive ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้ เธอจะมี buff ขึ้นมาอันหนึ่งก็คือ HP Lock buff นี้นะครับ มันช่วยให้เราไม่ตาย เวลาที่ผมเล่น PVP ผมชอบมากเวลาโดนลูปเสือโจมตีนะครับ เพราะครั้งแรกเขาจะใส่ ulti ใส่เราก่อนเลย แล้วตัวนี้พอเรารับไปปุ๊บ เท่ากับว่าเขาเสียดำ ulti ไป1ครั้ง แต่เราก็จะเสีย buff นี้เช่นกันนะครับ หลังจากที่ HP ของเราเนี่ยน้อยกว่า 1 ปุ๊บ มันจะเพิ่มขึ้นมาเองอัตโนมัติ 50% จากจำนวนเต็มของพลังเรา แล้วก็แถมด้วย buff ก็คือ Absorb เวลาที่เราโจมตีนะครับ ค่าโจมตีนั้นจะเพิ่มพลังให้เรา 100% เป็นเวลา 2 turn โว้นี่คือความสามารถพิเศษสำหรับ skill 2 นี่แค่ skill 2 นะ skill 2เนี่ยพลิกเกมได้เลยนะครับ ถ้ามีโอกาสได้สุ่มนะครับ ก็พยายามสุ่มให้ได้นะตัวนี้ แล้วก็ต่อมาพิที่ skill Ultimate นะครับ คำอธิบายนะครับมีอยู่ว่า หากค่า HP ของเราเนี่ยครับ 30% นะครับ แต่ว่าค่า damage ตัวนี้นะครับ จะไม่สามารถน้อยกว่า 1แล้วก็โจมตีเป้าเดี่ยวของเราก็คือความ600 บวก 550 ของจำ Attack ถ้า HP ของ Eileen นะครับ น้อยกว่า 40% จะทำการเพิ่มพลัง 20% จากการโจมตีนี้ อันนี้ท่านี้จะมีความเสี่ยงนิดนึงก็คือว่าเราจะทำให้พลังของ Eileen น่ะน้อยลงในการต่อสู้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ความแรงนะครับ แต่ผมก็ยังการันตีว่า skill 2เนี่ยมีประโยชน์กว่าแล้วก็แรงกว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าตัวนี้นะครับเป็นตัว top tier เป็นตัว top tier ในเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะ PVP หรือว่าดำเนินเนื้อเรื่องนะครับ หรือว่าจะสู้กับบอส ตัวนี้ผมยกให้เป็นตัว top tier โอเค ถัดไปตัวที่2นะครับที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือ Eileen มังกร Eileen มังกรขอโทษนะครับสำหรับชื่อนะครับ บางทีผมสับสนระหว่าง Eileen กับเอรีน แต่ผมพยายามที่จะเรียก Eileen แล้วกันเนาะโอเค Eileen มังกรเนี่ยเป็นตัวแท้งตัวหนึ่งที่ไม่ได้มี skill stun หรือก็คือ skill เรียกเท้าฮะจากศัตรูแต่เขามี skill support เพื่อนๆ ก็คือเขาสามารถเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้เพื่อนได้ 1 stack นะครับ 1 stack ของอัตราการหลบหลีกนั้นเท่ากับ 10% เลยทีเดียว 10% นี่ถือว่าเยอะนะครับ 10% นี่ถือว่าเยอะมาก ซึ่งทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพลาดโอกาสในการโจมตีเราได้ อันนี้เป็น skill หนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าสวย ผมยอมรับเลย ชอบตั้งแต่แรกเห็นเลย เพราะว่าการโจมตีของเขายิ่ง skill ที่2นะโหผมทึ่งมากกับทีมงานที่เขาออกแบบมา เนี่ยนะครับ จะเห็นไหมครับว่า ถ้าโจมตีธรรมดา Special Skill หรือ Ultimate Skill เนี่ย จะห้อยท้ายว่าเพิ่ม stack ของ Evade Evade ก็คือเนี่ยครับ ก็คือเพิ่มค่าอัตราหลบหลีก 10% ทุกอัน ทุกอัน แล้วนะครับ skill ที่2เนี่ย มันจะมี passive ติดมาด้วยก็คือ เมื่อทีมของเราเนี่ยมี buff ตัวนี้อยู่ buff Evade ตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าศัตรูโจมตีโดนเรา จะรับ damage แค่ 40% ด้วย นี่เป็นแท้งกึ่ง support นะผมให้อย่างนี้นะแท้งกึ่ง support นะครับ แล้วรู้สึกว่าจะสามารถสะท้อน damage ได้ด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่ากับลูปชุดว่ายน้ำ ตัวนี้นะครับเล่นง่าย ไม่ต้องอะไรเยอะ นะครับ แล้วยิ่งช่วงหลังๆเนี่ย ชุดเทพเนี่ยชุดเทพมันจะมีเพิ่มค่า เขาเรียกอะไรมันจะเป็น ชุด defense ที่มีค่า critical ด้วย เหมาะกับตัวนี้มากครับ เหมาะกับตัวนี้มาก ส่วนท่าที่3เนี่ยท่า ultimate เนี่ยครับก็ไม่ได้แรงมาก ไม่ได้แรงมาก เลเวลเต็มจะอยู่ที่ 150% ของค่าพลังป้องกันแค่นั้นเอง นะครับจะไม่มีอะไรมาก แต่ก็ยังติดเห็นไหมฮะยังติดเพิ่ม buff ให้กับเพื่อน เพราะฉะนั้น2ตัวนี้นะครับผมแนะนำนะน่าสนใจมากนะครับ skin สวย skin สวย โอเค อันนี้เป็น2ตัวที่ผมแนะนำนะ เป็น2ตัวที่ผมแนะนำส่วนตัวอื่นๆเนี่ย ไว้ผมจะมารีวิวที่หลัง นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นทีม Eileen นะครับที่ผมนำจัดทีมมาเพื่อ มาสู้ กับบอสโชว์ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะให้มัน โชว์จนจบนะครับก็แค่ว่า นี่คือ แอนิเมชันนะครับที่เขาตั้งใจที่ทีมงานนะครับเขาตั้งใจทำ นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะแยกกันเลยนะ tank healer damage damage สี่ตัวนี้นะครับ สำหรับเนื้อเรื่องที่เราจะเจอ Eileen นะครับ ก็จะอยู่ในบทที่2โดยที่ ทีม Eros เนี่ยได้เข้าไปช่วยเธอตอนที่กำลังถูกรังแกอยู่ เธอก็ได้พยายามขอบคุณ ขอให้ฉันได้ตอบแทนเถอะนะ Eros ก็ได้บอกเธอในทันทีว่าเธอเนี่ยคืออิซาเบลล่า แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ใช่อิซาเบลล่า จากนั้น Eros ก็เลยชวนเข้ามาที่ฮาเลมเลย ทุกคนต่างตกใจกับบทสนทนาของ Eros มาก แม้แต่ตัว Eileen เองก็ยังงงๆว่าเอ๊ะ ฮาเลม หมายความว่าไง คาติล่าเป็นคนเดียวที่ตระหนักได้ ถ้า Eros พูดแบบนี้ต้องมีอะไรแน่ๆส่วนในบทที่3นะครับก็จะเป็นบทสนทนาของ Eros กับ Eileen โดย Eileen เนี่ยก็ระบายความในใจว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงมากมายนะครับแต่ ชื่อเสียงนั้น กลับกลายเป็นเหมือนกับกรง ที่ขังเขาไว้ ไม่สามารถที่จะไปไหนได้ไม่มีอิสระ จึงได้ตอบรับคำเชิญจาก Eros เพื่อที่จะมาหาสิ่งใหม่ๆในชีวิต หลังจากนั้นนะครับ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ขอให้แฟนๆนะครับ ลองติดตามเนื้อเรื่องของน้อง Eileen ดูนะครับ ผมเชื่อว่า แล้วทุกคน จะรัก Eileen
ในวันที่ฉัน ร้องเพลงภายใต้แสงไฟ ผู้คนมากมาย เฝ้ามองยังมีความหวัง แต่ใครจะรู้ ถึงความรู้สึกในใจฉัน เฝ้ารอวันนั้น วันที่ฉันได้ โบยบิน All these lights and all these eyes, but no one sees the tears I hide. They hear the song, but not the sigh. I smile on stage, but inside I cry. เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน คือเสียงของใจที่อยากบินไปดังใจต้องการ You don't see me when the music ends. Not a star, just a girl, just a heart that longs to be held. ฉันร้องบทเพลง ในคืนฝนพรำเฝ้ารอความหวัง ที่ใครคนนั้นคงได้ยิน ใครสักคน ที่ทำความฝันให้เป็นจริง พาฉันโบยบิน ในท้องฟ้าอันสวยงาม เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน คือเสียงของใจที่อยากบินไปดังใจต้องการ You don't see me when the music ends. Not a star, just a girl, just a heart that longs to be held.
If I fall, would you be there? If I break, would you still care? Not for the fame, not for the show, but for the girl no one knows. เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน บางที วันหนึ่งอาจถึงเธอ And maybe someday you'll hear me. Ooh.